ฮึบ โอเคครับ หนึ่งตัวครับผม ที ยู ยี่สิบหก มันเขียนว่าอย่างนั้นแต่จริงๆอันนี้มันคือ สองหกศูนย์นะ มันเป็นเครื่องตัดหญ้า ครับ ลานมาแบบนี้ดึงได้ ครับผม คลาสมีมาถังมาด้วย คาบูติดมาครับ สภาพเก่าหน่อย เดี๋ยวลองไฟให้ดูก่อนนะครับ ตัวลบหยอดลงไปก่อนเลี้ยงลูกสูบก่อนนะครับ ครับอันนี้น้ำมันเบนซิน ลองไฟกันเลยครับ ทดสอบครั้งที่หนึ่ง ลองให้ดูอีกที ฮึบ โอเคครับดึงได้ไฟมี อ่าท่านใดจะเอาไปเล่นต่อก็ เดี๋ยวลงราคาให้นะครับผม ขอบคุณครับ